สวัสดีค่ะเพื่อนๆทดลองนะคะทดลองดู ว่าจะได้ไหม ไม่เคยไลฟ์แบบ ทาง YouTube โดยตรงก็เลยลองทดลองดู น่าจะใช้ได้ พามานั่งรถไฟนะคะเพื่อนๆนั่งรถไฟเล่น นะคะบรรยากาศนะคะบรรยากาศหน้าห้องน้ำด้วยนะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่หน่อยสวัสดีค่ะ หนูมาทดลอง <laughs> ทดลองไลฟ์ดู ผ่านทาง YouTube ลองดู สวัสดีค่ะพี่ Amazing ค่ะ พามาเอ่อ นั่งพาไปโคราช ค่ะ ตอน นี้จะพาไปโคราช อ่า สองล้อก็บอกว่ายาวไปยาวไปนะคะหัวใจพลังบวกมานะคะ Amazing ก็ให้หัวใจพลังบวกมานะคะแล้วก็ให้หัวใจบ้าน YouTube มาแล้วก็เจลล้างมือนะคะแล้วก็น้ำน้ำนะคะ บารดีก็บอกว่าต้านไปใส่ไปใส่ พาหมูมานั่งรถไฟไปเที่ยว ทดลองไลฟ์แบบอยู่อยู่แบบ เอ่อของ YouTube ดูว่าจะไลฟ์ได้ไหมเนาะก็เลยลองลองดูแต่ไม่รู้ว่าจะลงได้หรือเปล่านะ <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าทดลอง เขาเรียกว่าทดลองจริงๆเนาะ สองล้อก็บอกอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตภาษาอินเทอร์เน็ตไม่ดีต้านต้าน เอ่อพี่หน่อยก็บอกว่าเอ่อ Amazing Amazing อินเทอร์เน็ตไม่ดีเหรอคะ มันอาจจะไม่ดีเพราะว่านั่งรถไฟอยู่ค่ะนั่งรถไฟอยู่เนาะ ตอนนี้นั่งรถไฟอยู่ เดี๋ยวจะ พามาดูแบบ รอบๆนะ โทษทีโทษที ไม่เคย ยังไม่เคยขึ้นไลฟ์แบบนี้ก็ต้องก็เลยลองดู ให้เห็นว่านั่งรถไฟจริงๆ เขาเรียกว่ามาทดลองทดลองดูว่าจะเป็นยังไงเนาะอืม ไม่ได้เอาไม้มา <laughs> ทนเอาทนเอา สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ อ้ายเคยลองแล้วว่าซั้นเน็ตแข็งแรงอยู่ตานว่าซั้นอ๋อโอเค พี่ลองแล้วพี่พี่ลงยังไงอะพี่เรียบลง พี่ลองแล้วพี่ลงยังไง บอกน้องหน่อย เผื่อน้องลงไม่ถูก น้องจะได้รู้ เขาก็เลยสิเห็นสิวมันไกลหลาย ขอบคุณนะคะ แบบมาทดลองซื่อๆนะที่จริงลองเบิ่งก่อน จำบ่ได้แล้วหัวเราะเหียแตกมาแล้วก็ยิ้มมาพู้นน่ะโอ๊ยหนุ่มหล่อเห็นบ่ บักหล่อหนึ่ง เป็นผู้บ่าวบ่ นิดๆหน่อยๆก็เอานะคะ อาจารย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าซั้น แบบ ประมาณว่าเอานิดๆหน่อยๆ <chuckles> เห็นบ่หล่อบ่หล่อบ่คมเข้มบ่ เอานิดเอาหน่อยก็ยังดีเนาะ อาจารย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะบเอ่อไปสัปเหร่อก็บอกว่าเอ่อ สวัสดีครับนะคะแล้วให้หัวใจพลังบวกมานะจ๊ะขอบคุณมากเลยจ้าไปสัปเหร่อ อันนี้เขาเรียกว่าทดลองทดลองดูก่อนว่ามันจะใช้ได้ไหมถ้าเกิดใช้ได้ก็ ก็จะลองใช้เพราะว่า เห็นเขาบอกว่าถ้าครบพันแล้วอะ มันสามารถไลฟ์ผ่านเอ่อทาง ทางยูทูบได้ก็เลยอยากจะลองดูว่ามันจะได้ไหมอะไรยังไงเนาะอืม ไม่ได้เอาไม้มาพอดีมานั่งรถไฟก็เลยรีบเลย น่ะ ขอบขอบคุณสี่ล้านดวงใจนะคะตอกบัตรให้ด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ยามลงก็ปิดโลดว่าซั่น <laughs> อย่างงั้นเลยเหรอ <chuckles> มาให้กำลังใจครับไปสัปเหร่อครั้งแรกได้เนี่ยครั้งแรกนะเนี่ยหกล้านดวงใจขอบคุณมากเลยนะคะ ลองเบิ่งซื่อๆ ก็อาจจะลองก็สิลองบ่โดนดอก ย้านแต่ตอนเราลงนี่แหละลงบ่ถูกลงบ่ได้ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศแบบ บนรถไฟแบบว่าช่วงนี้ กำลังจะถึง แบบว่า ใบไม้ผลิ ตาลายบ่พี่น้อง รู้ไหมว่าค่อยนั่งรถไฟ อิหยังไอ้สิ่งจะถามอิหยัง ตาลตาลคือเห็น เอส ยี่สิบเอ็ด อยู่บ่แม่นบ่ แม่นบ่แม่นบ่ใช่ๆหนูใช้เอ่อ เอส ยี่สิบเอ็ด อยู่ตอนนี้นะคะ ไปสัปเหร่อบอกว่ากำลังตามข่าวสารน้ำท่วมที่ชัยภูมิครับอ๋อ พ่อพี่ก็กลับมาอยู่บุรีรัมย์แล้วไปอยู่ชัยภูมิบ่ได้น้ำมันท่วม นะ ก็เป็นกำลังใจให้ซุผู้ซุคนแหละเมืองไทยเราเนาะ ไปสัปเหร่อบอกว่าสบายดีนะคะไปสัปเหร่อสวัสดีค่ะพี่ Amazing นะคะก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะมันเป็นช่วงทดลองเนาะก็ต้องทดลองใช้ไปก่อนให้มันคุ้มค่าเนาะ หน้าข้อยคือใหญ่แท้ Amazing ก็บอกว่าไปสัปเหร่อสบายดีนะคะ ไปสัปเหร่อก็บอก Amazing Amazing นะคะขอบคุณห้าล้านดวงใจนะคะ ออกบัตรเข้าให้ด้วยนะคะเพื่อนๆ จะได้เป็นกำลังใจเนาะ พามาเที่ยวมื้อนี้ เที่ยวบนรถไฟ อาจจะเที่ยวไม่นานเพราะว่าช่วงทดลอง <chuckles> พามาเที่ยวค่ะ นั่งรถไฟ สายกรุงเทพโคราช คนก็ขึ้นหลายหลาย คนขึ้นหลายหลายแรง สวัสดีค่ะพี่นิสาสวัสดีค่ะนะคะ เอ่อไปสเปอร์บอกว่าพี่ Amazing สวัสดีครับนะคะพี่นิสาบอกว่าขึ้น อะไรเนี่ยมองไม่เห็น คอมเมนต์หาย เอ่อขึ้นของพี่ยูเหรอตาลใช่ใช่ค่ะพี่หนูลองขึ้นของพี่ยูดูว่าจะขึ้นได้ไหมอะไรยังไงเราก็ต้องใช้ให้มันเป็นประโยชน์เนาะหนูก็เลยเออถือโอกาสนั่งรถไฟเนาะ พี่นิสาก็หัวใจพลังบวกมาเสียง เสียงวางไหนเนาะเสียงบ่ชัดบ่ เสียงก็ชัดดีครับ พี่สาวตาลนะคะ จากไปสัปเหร่อโอขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเนาะไปสัปเหร่อก็สวัสดีพี่นิสานะคะ พามาเที่ยวหรือพามาเบิ่งหน้าเจ้าบ้านตาลว่าซั่นก็หัวเราะเฮียแตกมาก <chuckles> ดูหน้าหนูไปก่อนแล้วกัน <chuckles> เดี๋ยวหนูจะพาไปเที่ยวใจเย็นๆ <chuckles> เอ่อ พี่นิสาก็บอกว่าอ่าสวัสดีคุณไปสัปเหร่อแล้วก็บ๊ายบายนะคะ ว่าสิพามาเที่ยวนี่แหละ อ้าวผู้ชายพร้อม นี่แหละ เจ้ารู้บ่ว่าข้อยอยู่เทิงรถไฟตะเนี่ย พี่ซิ่งเมืองเมืองอัน เห็นบ่ไกลๆพู้นมันสีเหลืองๆแล้วแหมคล้ายๆว่ามันเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิเราแล้วแหมนิสานิสานะคะ ไปสัปเหร่อก็บอกว่าคุณนิเอ่อครับพี่นิสานะคะพี่นิสาก็ไอซิ่งไอซิ่งนะคะก็พามาเที่ยวพร้อมก็ต้องมาเบิ่งเจ้าของบ้านพร้อมตั่วไอ้ซิ่งก็ดายเจ้าสิเที่ยวอย่างเดียวบ่ได้ดอกทหารนอนหลับโอ๊ยเขาเล่นโทรศัพท์เจ้าก็ได้ <laughs> ไปสังเกตฮอดว่าเขานอนหลับพู้นผู้บ่าวเห็นบ่ผู้บ่าวมาแล้วบ่แม่นผู้บ่าวข้อยไม่ใช่ผู้บ่าวข้อยไม่ใช่ผู้บ่าวข้อยขอบคุณห้าล้านดวงใจนะคะมันเป็นช่วงทดลองมันเป็นช่วงทดลองไอ้ซิ่งบอกเห็นๆๆทหารนอนเอ๊ยทหารนอนหลับนอนหลับน้องตาลอ่านผิดนึกว่านอนหลับเนาะว่าซั้นอ่านอิหยังผิดพี่นิสาอธิบายให้น้องฟังแหน่น้องอ่านหยังผิดพามาเที่ยวหรือพามาเบิ่งหน้าเจ้าบ้านอันนี้ก็อ่านถูกแล้วสวัสดีค่ะคุณไปสัปเหร่อบ๊ายบายไอ้ซิ่งก็นิสานิสานะคะไปเซอร์ก็ครับๆพี่นิสาพี่นิสาก็บอกว่าไอ้ซิ่งบ๊ายบายๆๆนะคะเห็นๆๆๆทนานทหารลับว่าซั้นฉันอ่านผิดอ่านหยังน่ะข้อยเขียนถูกแล้วฮ่าๆๆอ้าวเจ้าเขียนถูกข้อยอ่านผิดบ่ <laughs> อาชื่ออ้ายซิ่งเจ้าก็เจ้าก็เขียนถูกแล้วเดะล่ะพี่นิสาผู้ใดน้อเสถียรนี่ชื่อเสถียรนี่สวัสดีครับบ๊ายบายๆทุกคนเลยนะครับแล้วก็ให้หัวใจมานะคะ Amazing บอกว่านิสาเขียนผิดซิ่งอ๋อแต่ว่าหนูก็อ่านให้ถูกนั่นแหละนะแล้วก็เหี่ยแตกมานะคะ Amazing ก็บอกว่าเขียนถูกแล้ว <laughs> ยังบ่ได้เข้าใจกันอยู่บ่ว่าเขียนผิดหรือเขียนถูก <laughs> จั่งแม่นเนาะแต่ละคน <laughs> หนูลองดูเฉยๆว่าเออมันจะขึ้นได้ไหมอะไรอย่างงี้ไงเออแต่บัดนี้คิดยากตอนลงเด้อบัดนี้เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ป้าท้ายบ้านก็บอกว่า เอ๊ย ป้าทิพย์ว่าซั่น ป้าท้ายบ้าน ป้าทิพย์บอกว่าสวัสดี คิดถึง คิดถึงค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ เน็ตดีจังว่าซั่น เน็ตรถไฟ ใช้เน็ตรถไฟค่ะ ใช้เน็ตรถไฟ ของฟรีเราต้องใช้ให้ถูกให้คุ้มค่าเด้อ อืม พอเราเสียค่ารถไฟแล้ว เราก็ต้องใช้เน็ตเขาให้มันถูกต้อง ให้มันคุ้มค่า ใช้ให้มันเต็มที่ไปเลย เนาะ ขอบคุณแปดล้านดวงใจนะคะ แต่ว่ามือจิสั่นอยู่เด้อ เพราะว่า อั่น บ่ได้เอาแนว อั่น อือ ไอ้ จับมา ลืม บ่ได้คิดว่าสิถ่ายนำหั้นแหละ เอ่อ ป้าทิพย์บอกว่า เอ่อ สวัสดีทุกๆบ้านเลยนะคะ ก็ขอบคุณเก้าล้านดวงใจนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้เนาะ วันนี้ก็มาทดลองดูเฉยๆว่ามันจะใช้ได้หรือใช้ไม่ได้เนาะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ตัวนี้มันก็อาจจะเป็นคลิปวิดีโอไปได้ด้วย ด้วยไปในตัวเนาะ เพราะว่าก็คงจะคิดว่าคงจะไม่ได้ ได้ไลฟ์นาน ก็คงจะไลฟ์นิดเดียวเนาะ คือมันเป็นช่วงทดลอง อยากจะลองทดลองดู ป๊าด มึงไปมึงมาทาลิปสติกฮอดเลยปาก <chuckles> คนอิหยัง <chuckles> ฟ้าวคักฟ้าวแน่ <chuckles> ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
Nästa uppehåll på onsdag. Onsdag nästa.
ฮะ กลับไปกลับมา ใบไม้เริ่มร่วงแล้วพี่นิสา ขอบคุณสิบล้านดวงใจนะคะ เฮ็ดจั่งใดค่อยสิ พี่น้องค่อยสิเห็นชัดๆ จั่งซี้บ่ ทางนี้บ่ ต้องถ่ายแบบนี้บ่ เดี๋ยวไปลอง ลองยืนถ่ายมึงดูก่อน แต่ไปยืน พามานั่งรถไฟดูบรรยากาศ ขอสำนีแล้วพี่น้อง ทดลองใส่ซื่อๆพอหอมปากหอมคอก็ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ คิดจังไหนบัดนี้ บันทึก ปิดก็ออกกากบาทปิดนี่บ่ ที่นิสาเวลาหนูปิดน่ะหนูต้องออกตรงไหนอะออกตรงกากบาทนี่เหรอ หรือยังไง อย่าเพิ่งไปมาอธิบายให้น้องฟังก่อน ปิดยังไง กากบาทออกธรรมดานี่ใช่ไหม ทดลองเฉยๆนะคะเพื่อนๆก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ พามาเที่ยวนะคะ ถ้ามีโอกาสจะถ่ายให้ดูอีกที ลองดูนะคะ ลองกากบาทออก อ่า แน่ใจไหมว่าคุณต้องการหยุดการสตรีม แน่ใจตก